Cosmo BB Gold Powder เป็นแป้งพัฟเนื้อเนียนสูตรบางเบาค่ะ เบลอผิวและรูขุมขนได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกถึง สอง เฉดสี เหมาะกับสาวเอเชียค่ะ เบอร์ หนึ่ง ผิวขาวเหลือง เบอร์ สอง ผิว สอง สีค่ะ โรสจะเลือกใช้เป็นเบอร์ผิว สอง สีนะคะ ซึ่งเป็นเบอร์ สอง ค่ะ วิธีใช้นะคะ ก็แตะแป้งพัฟนะคะ กดซับเบาๆทั่วใบหน้า แล้วเกลี่ยให้เรียบเนียนทั้งใบหน้าและลำคอค่ะ เนื้อแป้งมีส่วนผสมของทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค และ Mica ที่ช่วยเพิ่มความเงาให้ผิวหน้า แต่ยังคงความเป็นผิวธรรมชาตินะคะ ช่วยควบคุมความมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังกันแดดได้ถึง เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวก ตลับเดียวคือคุ้มมากค่ะ กันน้ำ กันเหงื่อ กันแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำตัวนี้แหละค่ะ แป้งพัฟ Cosmo BB Glow Powder เป็นไอเทมของดีบอกต่อค่ะ